สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกบ้าน เช้าๆโผล่มาคุณแม่ลูกสี่ก็พาเข้าสวนทำงานเนาะเพื่อนๆ มาทำงาน เดิมๆ เช่นเคย นี่เพื่อนๆ ต้นทุเรียนต้นนี้ค่ะ จะไม่ตัดต่ออะไรมากมายนะ จะเอาให้เห็นเลยค่ะว่า การที่เราเข้ามาทำสวนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นของเรา ถ้าเราไม่ดูแล ก็ไม่รู้จะให้ใครดูแลใช่ไหม <laughs> ก็ประมาณนี้ แล้วก็ จากการเรียนรู้จากการทำเกษตรที่เราไม่เคย คิดมาก่อนว่าเราจะทำได้ทำเป็นประมาณนี้ก็เรียนรู้ศึกษามาอย่าง ต่อเนื่อง วันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องที่มันจะมาบอกเพื่อนๆว่าการทำทุเรียนเนาะจากการที่เราสังเกตรากทุเรียนเนาะ ทุเรียนดีที่สุดก็คือเราปลูกต้นมันนั่นแหละปลูกมิดมันลงไปในดินก่อนแล้วเราค่อยมาทาบปัญหามัน จะไม่เรื้อรัง อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้แข่งกันในทุน อันนี้ในกรณีที่เรามีสวนอยู่แล้วปลูกสัก 2-3 ต้น แบบว่าเราจะไปไหนยังไงเราก็ไม่ต้องห่วงกังวลรดน้ำเพราะว่าเขารากของเขาอะไม่ได้กระทบกระเทือนในการที่ว่า เราขุดจาก ตรงนี้ไปปลูกตรงนั้นคือเราปลูกมิดมันลงไปเลยแล้วก็ เราพอมันโตแล้วเรามาทาบพอมาทาบ แล้วก็พอมันติดเนาะ พอมันติดอะรากมันไม่ถูกกระทบกระเทือนอะมันจะอยู่แบบ รากไม่เน่าโคนไม่เน่าอันนี้สิ่งที่พูดแบ่งปันเพื่อนๆนี่ก็คือมันมีอยู่แล้วที่เราทำอยู่ เราทำ3 ปี 3 ปีก็ได้ ความรู้องค์ความรู้ตรงนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะต้นนี้นะ วันก่อนเราทาบที่ดินตรงนี้เราทาบปีที่แล้วทาบไปต้นหนึ่งแล้วทีเนี้ยช่วงหน้าแล้งอ่ะ ช่วงหน้าแล้งอ่ะ มันไม่มีน้ำก็เลยดูดน้ำขึ้นมาปรากฏว่าเราก็ประมาทเกินไปแล้วน้ำที่มันได้มาเยอะอ่ะแล้วก็เสียดายน้ำก็เลยลดน้ำมันจนกระทั่งรากมันเน่าโคนมันเน่ามันตายไปพอมันตายไปต้นทุเรียนก็เลยปลูกใหม่อีกต้นหนึ่งก็คือเนี้ยต้นนี้มันได้ครบปีแต่พอมันได้ครบปีแล้วเราก็เลยไปซื้อทุเรียนต้น ทุเรียนพันธุ์ที่เราคัดสรรพันธุ์ที่ดีแล้วอ่ะเอามาทาบวันนี้ครบกำหนด1 เดือนในการที่ว่าเราทาบ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดแล้ววันนี้จะมาทำคอนเทนต์ใน องค์ความรู้ที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือซื้อมีดนี้มาเป็นมีดโกนอะที่จะมากรีดดูว่ามันแผลมันติดดีไหมถ้าเกิดแผลมันติดดี ก็ถ้ามันแข็งแรงมันติดดีแล้วเราก็จะตัดแต่คงจะไม่ตัดวันนี้แต่เพียงว่าจะต้องเปิดดู แล้วก็จะพาเพื่อนดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพราะว่าการที่เราปลูกแบบนี้ คือหนึ่ง เรามีต้นหนึ่งที่อยู่ริมสระ เราไม่เคยแบบใส่ใจเรื่องการรดน้ำทั้งปีเลย คือเขาจะเติบโตแบบธรรมชาติของเขา แต่ว่าไอ้ทุเรียนที่ว่าเราซื้อมาเป็นถุงแล้วมาปลูกอ่ะ มันต้นใหญ่แล้วอ่ะ ข้างๆต้นหนึ่งที่ว่าทำคลิปไปวันก่อนอ่ะ เผลอไม่ได้นะคะเพื่อนๆเผลอไม่ได้ ถ้าเผลอแล้วใบจะเฉาพอให้น้ำแล้วเขาก็จะเหมือนกับฟื้นตัวขึ้นมา ทุเรียนขาดน้ำไม่ได้ แต่เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะ อันนี้ก็คือองค์ความรู้ที่เราจะนำแบ่งปันวันนี้ แล้วก็เนี่ยก็คือได้มีดมา มีดนี้ก็คือจะเอามาเฉือนแผล เอามาเฉือน เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ ที่เราพันไปวันก่อนสกอตเทปนะคะ เราจะค่อยๆเปิดดูก่อนว่ามันติดไหม เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เอา อันนี้คลุมไว้ อ้าว อันนี้ก็เอาผ้า เขาเรียกว่าผ้าอันนี้คลุมไว้ สแลม เอาสแลมคลุมไว้นะคะ เพื่อนมาดูเลยนะคะ เพื่อนๆ สแลมคลุมไว้แล้วก็ เราก็จะค่อยๆเปิดดู นะว่าโคนมันเป็นยังไง นี่โคนทุเรียน ที่เราเอาซื้อต้นมันมาทาบ ฮะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นั่นนะก็ทาบไป ว่าวันนี้ก็จะตัดตรงนั้นนะ ว่ามันติดไหม เนาะ เดี๋ยวจะวางกล้องก่อน ฮะ เนี่ยมีดก็ได้ละ เตรียมละ เดี๋ยวจะตัดเลยนะเพื่อนๆ จะตัดดูว่ามันติดไหมเนาะ นะคะเพื่อนๆ ตัดตรงนี้ เราจะตัดเพราะว่าที่ตัดเนี้ย เอามีดกรีดเพื่อจะให้มันตัดง่ายหน่อย ฝนตกช่วงนี้ ยุงเยอะมาก นี่ก็คือโคนของเขา นี่โคนของเขา มา นี่ เมื่อสักครู่ที่ตัดนี่ มือไม่นิ่ง ยังไงรอยทาบ นี่เขาติดแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขาติดแล้ว เขาติดแต่ว่าเราก็ยังไม่ตัดก่อน นะ เราก็จะปล่อยประมาณนี้ นี่รากเขาออกมาแล้วตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ เราที่ ผูกมันจะมีเชือกฟางใช่ไหม แล้วก็ เป็นไปได้ถ้าทาบให้เอา ใบกล้วยที่มันแห้งๆที่ก้านกล้วยแห้งๆอ่ะปอกล้วยอ่ะเอาไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำจะดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นใยที่ว่ารากมันออกเร็ว มันเหมือนขุยมะพร้าวอ่ะนะ นี่ถ้ามันติดนี้เราก็จะตัดตัวนี้ไว้วันข้างหน้าเราก็จะตัดแต่ให้เขาอันนี้ก่อน ค่อยๆค่อยๆเฉือนตัดตรงนี้ตัดตัวนี้ออก ให้เขาติดให้ดีก่อน นะตอนนี้มัน50-50เนี่ยเขากำลัง นี่ตรงนี้เขากำลังเชื่อมต่อกัน นะคะเพื่อนๆเขากำลังเชื่อมต่อกันแต่ว่าเขายังไม่ได้ คืนนี้เรามีประสบการณ์หรือว่าเราใจร้อนเกินไปอีกต้นหนึ่งที่เราทาบที่ข้างๆโอ่งข้างๆบ่อน้ำเนาะข้างๆสระน้ำ อีกต้นหนึ่งทาบที่ข้างๆสระน้ำปีที่แล้วมันมีประมาณนี้แหละทีนี้เราใจร้อนเราก็เลยตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้พอตัดตรงนี้ปุ๊บ ลมมันพัดมั่งอะไรมั่งแล้วก็ตอนที่ตัดเนี่ยมันเราเฉือนตรงนี้มันจะเยเยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตรงนี้มันกระทบกระเทือนนี่คือเดือนหนึ่งยังตรงนี้มันกระทบกระเทือนแต่นี่ถ้าเดือนหนึ่งนะไม่ยังไม่ตัดก่อนเนาะอย่างน้อยให้สัก2 เดือน แต่ว่าวันนี้เปิดออกมาให้เขาได้ ปรับ ถูกแสงแดดถูกธรรมชาติบ้างแต่ว่าที่จะทำวันนี้ก็คือ ตรงเนี้ยใบตรงนี้จะพยายามเด็ดใบตรงนี้ให้ออกก่อน เนาะเพราะว่าทำไมต้องเด็ดใบให้ออกก่อนเพื่อไม่ให้มันมาเลี้ยงยอดให้มันไปเลี้ยงที่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆให้มันไปเลี้ยงที่ตรงที่รอยต่อของเราอะนะคะใบเขาเนี่ยเขาจะกิน พวก ปุ๋ยพวกสารอาหารแต่มันจะทำให้ตรงนั้นอะ ติดช้า เนี่ยเราก็ เด็ดซะเนาะ เด็ดไป นะเด็ดไปเกือบหมดแหละ นะ เด็ดไปก่อน เด็ดไปก่อน นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ ก็เด็ดไปก่อนนะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวก็จะพาไปอธิบายเรื่องรากทุเรียนนะที่ปลูกไว้ นี่โปรยไว้เป็นทิ้งก่อน โปรยให้ก่อน ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยของเขา ตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ตายเราก็ไปทาบต่อได้มันก็จะแตกตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้เราก็ยังตัดไปไม่ได้ก่อนต้องปลูกไว้ ตัวนี้ต้นอันนี้ของเขาโตเลยนี่เห็นไหม เม็ดข้าวสารของเขา เดือนหนึ่งค่ะ1 เดือน ครบกำหนด1 เดือนที่ได้มาเปิดให้เพื่อนๆดูคือทาบ2 ต้นเนาะแต่จะให้ดูแค่ต้นเดียวไปก่อน นะ อันนี้ก็จะ ต่อมาเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะต่อตามมาให้เพื่อนเห็นเลยว่า ธรรมชาติที่เรา ปล่อยไว้ เขาจะดิ้นรน เขาจะเหมือนกับจะเอาตัวรอดเห็นไหมโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนี่ นี่นี่นี่ นี่คืออะไร นี่คือเราเอาทุเรียนใส่เม็ดแล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆนั่งอย่างนี้เห็นไหม เขาก็โต นี่ พอเขาโตอย่างนี้ใช่ไหมมันมีดินอยู่แล้วไงคะเพื่อนๆมันมีดินอยู่แล้วที่เราใส่ในถุงดำเนี่ยมีดินอยู่แล้ว เวลาเราปลูกเราก็ ปลูกลงดินได้เลยนะตอนนี้อ่ะปลูกลงดินได้เลย นี่ สองต้นต้นนี้มันกำลังแตก ต้นนี้มันโผล่ขึ้นมาเห็นไหมโผล่ขึ้นมาแล้วก็ไอ้นี่มัน ใบบัวบกมันปิดไว้อะแทบจะไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้รดน้ำมันด้วยรดตั้งแต่วันแรกแล้ววันนี้ ก็2 เดือนแล้วน่ะ2 เดือนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูต้นรากทุเรียนที่เราปลูกลงดินแล้วโดยที่ไม่ได้เพาะ2 เดือนค่ะเพื่อนๆ ที่เราปลูกลงไปในดินเลยนะฝังในดินเลย แล้วก็แบบ ฝังไม่ให้จมอ่ะนะอันนี้คืออะไรนี่คือรากมันนะ รากมันที่ เขาเอาทุเรียนไปทาบใช่ไหมเขาต้องตัดตรงนี้ทิ้งอ่ะเพื่อนตัวนี้แหละที่ทำให้ทุเรียนเขาแข็งแรงแล้วทำให้เขาแบบ อายุเขา เป็น30 ปีอ่ะตัวนี้เขายึดกับดินแล้วมันจะทนตลอดเลยเนี่ยเขาโตพร้อมกับ ข้างบนนี้เขาเรียกยอดใช่ไหม นี่ยอดเนี่ยเขาโตพร้อมกันเลยนะ พอเขาโตพร้อมกัน นี่ เนี่ยเขาจะโตพร้อมกันเลยเขาจะโตเท่าๆกันเลยนะ อันนี้นี่คือรากเขานะรากเขาเห็นไหมแปลกไหมเพื่อนว่านี่คือไม่ได้ไปทำอะไรเขา เรากินวันนั้นเราซื้อทุเรียนมาเราก็กินนั่งกินแล้วก็ฝังไว้ในดินเลยแล้วก็ตัวนี้มันเท่ากับตัวนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมแล้วเวลา เขาเอาไปทาบพันธุ์ดีให้เราเขาต้องถอนตรงนี้ทิ้งใช่ไหมถอนต้นมันไปแล้วก็ตัวนี้มันจะขาดใช่ไหมแล้วกว่ามันจะสร้างเซลล์ใหม่กว่าจะสร้าง รากแก้วหรือว่ารากฝอยอะไรใหม่เขาต้องใช้เวลาเขาต้องป่วย เหมือนกับเราป่วยอ่ะเราต้องรักษากว่าจะแข็งแรงบางทีก็รอดบางทีก็ไม่รอดใช่ไหมคะพอเจอ อากาศที่มันไม่เหมาะกับที่เขาเคยอยู่ที่เขาชินกับที่เขาเกิดน่ะเขามาปลูกใหม่มันอากาศที่เขาเคยสัมผัสมาตั้งแต่เกิดอ่ะมันไม่เหมือนเดิมเขาก็เฉาไปแล้วก็ไม่โตแล้วก็รากเน่าโคนเน่านี่คือสาเหตุของทุเรียนที่มันมีปัญหารากเน่าโคนเน่าปลูกอย่างเราไม่ได้แข่งในทุนเราต้องปลูกเม็ดและใจเย็นๆเฝ้าดูอาการสังเกตเห็นแล้วก็ ดูความเจริญเติบโตของเขานี่ก็คือ เพื่อนๆ ต้นนี้ กับต้นกล้วยอันนี้ลมพัดเนาะฝนตกหนักเมื่อคืน ลมพัดแรงเกินเนี่ยเอาต้นกล้วยไปไว้ตรงนี้ มันพาดไปตรงนี้ <laughs> ลมพัดมันแล้วกล้วยนี้เล็บมือนาง ก็หลายเดือนแล้วนะกล้วยเนี่ย นี่ยังไม่สุกที นี่ ต้นทุเรียน ก็ คือต้นนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหม ใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ดิน ใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ดินเขาว่ามันเป็นดินริมสระดินไม่มีธาตุอาหารเนาะวันนั้นไปมาปรับดินครั้งหนึ่งก็คือปุ๋ยที่ทำเอง แล้วก็เอามาปรับปรุงดินเขาเรียกปรุงดินเนาะเดือน2 เดือนที่ผ่านมาช่วงนั้นฝนมัน ไม่มีช่วงนี้มันฤดูฝนเห็นไหมน้ำเต็มเองเลยเนี่ย น้ำใสเลยช่วงนั้นเราดูดน้ำไปรด ต้นทุเรียนน้ำนี่ขุ่นเลยนะ แทบจะไม่ได้น้ำ สะอาดเลยอ่ะ ได้ขี้โคลนไปอ่ะ ตอนนี้ฝนตกมันก็เริ่มมีน้ำมา เดี๋ยววกมาพูดเรื่องต้นทุเรียน นี่ค่ะ กำลังแตกเห็นไหม นี่ยอดของเขากำลังงามเลย คือทุเรียนต้นนี้เราปลูกมิดแล้วก็เราทาบเองหลายรอบนะ เราพูดไปในหลายคลิปแล้ว นี่รอยทาบของเราที่เราทาบเมื่อก่อน เราเอายอดทุเรียนมาทาบเราทาบไม่เป็นและทาบไม่เก่ง แล้วไอ้ทุเรียนปลูกมิดน่ะทาบไม่เก่งทำไม่เป็นยังไง นี่หนึ่งรอยแผลหนึ่งแผลตรงนี้ ที่เรา กรีดเข้าไปแล้วก็ทาบมันไม่ติด พอมันไม่ติดมาอีกข้างนี้เนี่ย ข้างนี้เราทำสองแผลแผลข้างล่างแผลหนึ่งแล้วก็แผลข้างบนแผลหนึ่งเนี่ย ด้านนี้จะมีสองแผลค่ะเพื่อนๆ เท่ากับว่า ไอ้ตัวนี้เราทาบ3 ครั้ง และครั้งที่3เนี่ยเราตัดสินใจ ซื้อ พันธุ์ดีของเขาเป็นถุงเอามาทาบเหมือนตะกี้ที่ถ่ายทำให้ดู นะเอามาทาบแล้วมันติดนี่รอยติดของมัน มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ เห็นไหมรอยติดของเขา แล้วทีเนี้ยนี่ต้นแม่ของมันเราก็กรีดไม่ให้มันแตกยอดกรีด แล้วตัวนี้เขาก็เลย เนี่ย ตัวนี้ที่เรามาทาบมันติดแล้วอะตัวเนี้ยเขาก็ ใบของเขาก็เลยแตกแขนงแตกยอดออกมาอย่าง ทำให้เห็นนี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม แล้วทุเรียนต้นนี้ดูแลง่ายที่สุดคือ ไม่ต้องรดน้ำอะไรไม่ต้อง เปลืองปุ๋ยอะไรมาก เพราะว่ารากของเขาลงไปอย่างที่ให้เห็นนั่นแหละ เพราะว่าปลูกมิดแล้วไม่ได้ไปกระทบกระเทือนตรงไหนเลยนะ แล้วก็นี่เห็นไหมโคนต้นของเขาอ่ะ เขาจะ แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็รากแก้วไม่ลอยมานะเห็นไหม รากแก้วไม่ลอยมา เพราะว่า คือเขาลงไปแล้วลงไปลึกเลย แล้วปัญหาก็จะไม่มีแบบ รากเน่าโคนเน่าอ่ะ เพราะว่า เขาชินจากที่การ เป็นอยู่ของเขาตั้งแต่แรก แล้วเราก็เอา ซื้อทุเรียนพันธุ์ดีมาทาบยอด เขาก็ไม่ตื่นตระหนก มันก็อยู่ได้ของเขาก็แตกกิ่งออกมาสวย ได้ต้นเดียวก็ภูมิใจแล้วทุเรียนน่ะ ถ้าเราทำได้อ่ะนะคะ อันนี้ก็ยอดสวยๆ แล้วก็จะ ขอจบคลิปไว้พอประมาณเพียงเท่านี้ก่อน ค่อยเจอกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โชคดี